ก็พร้อมใจกันนะครับกล่าวคำถวาย กฐินนะครับหรือผ้ากฐินนะครับ ครับก็ขอให้พี่น้องตั้งนะโม สามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต สังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สังโฆ อิมัง สัปปริวารัง กฐินะทุสสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิคเหตวาจะ อิมินาทุเสนะ กฐินัง อัฏฐรัตตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐิน
ไม่ต้องมาก็ได้ให้ลูกหลานเอามา ให้คนแข็งแรงแข็งแรง นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้เป็นของคุณประเทืองแจ่มไพบูลย์ คุณบรรทัดแจ่มไพบูลย์พร้อมครอบครัว ผู้มีจิตศรัทธา มีความอุตสาหะ พระกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในวาดนี้ก็แลพระกฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศแล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่งเพื่อจะทำซึ่งกฐินธารกิจตามพระพุทธานุญาตและมีคำพระอรรถกถาจารย์ผู้รู้สังวนาไว้ว่าภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตตาที่คุณมีสติปัญญาสามารถรู้ธรรม8ประการมีบุพกรเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นสมควรจะทำซึ่งกฐินธารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใดจงพร้อมกันอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเทิน
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ พระครูสมุปยงฐานกโร เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินธารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์
เหลือกับพี่น้องบ้านเฮานะครับถวายเลยครับ
สุขภาพแข็งแรงนะ
ครับถวายเลยครับ
จ้ะ มาเริ่ม นั่นแหละ โรคภัยไข้เจ็บฝากไว้นี่เลย กลับไปแล้วปึงปังปึงปังเลย คุณทำบุญดู อุดหนุนคำจุน เขาเอากลับคืนไป จะเอาไปทำอะไรก็ได้ เป็นสิทธิ์ พระพุทธรูปองค์นี้เป็นพระพุทธรูป ประจำจังหวัดมุกดาหาร เจ้าเมืองมุกดาหารท้าวกินรี นำมาจากประเทศลาวเมื่อปีพ.ศ. 2308 จะนำมา ไว้ที่วัดศรีบุญเรือง ในอุโบสถวัดศรีบุญเรืองก็เลยกลายเป็นพระที่เก่าแก่องค์ที่สองรองจากวัด ศรีมงคลใต้ ประจำอยู่วัดศรีบุญเรือง วันนี้ก็ จะได้ขอมอบให้ เพื่อเป็นที่ระลึก เมื่อให้ไปแล้วจะทำอะไรก็สิทธิ์ ของโยม จ้ะ สาธุสาธุสาธุจำนะให้ลูกหลานยกฐานด้วยนะ จ้ะ สวยจ้ะ โพธิยาโม เล สังยา นันติวัตโนเอวังตวังวิสโยโหหิสยาสุสยมังคะเลอปราชิตาปันนังเก สีเสปทวิโปคะเลอภิเสก สัพพพุทธานัง ปัตโตปโมทติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปภา สุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจตุเย ธัมมจาริสุปทักขินังกายกัง ปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทัก ปทักขินานิกตวานลพันตเท ปทักขิเน
ครับการพิธีนะครับการถวายนะครับ ผ้ากฐินนะครับจีวรนะครับก็เสร็จสิ้นนะครับ ก็ให้พ่อครัวแม่ครัวเฮาเด้อยก ภัตตาหารนะครับ มาถวายพระคุณเจ้านะครับ ซอยกันเด้อ น้องนุ่งลูกหลาน ซอยกัน ครับ ขอเชิญนะครับ ทาง เจล่านนะครับ เจตีนะครับซุปเปอร์ฮอตนะครับ เชิญ เข้ามาทางในศาลาเด้อ เจล่านนะครับเจตีครับ ทีมงาน นายกสมาคมชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยและมุกดาหาร นะครับเชิญทางในเด้อเจเด้อนะครับเชิญครับ ครับพี่น้องชาวไทยเชื้อสายเวียดนามนะครับมื้อนี้เพิ่นก็มารวม ลงโรงทานนะครับโดยการนำของ เจล่านนะครับ ภรรยาของ ท่านนายกสมาคมชาวไทยเชื้อสายเวียดนาม และก็ท่านประธานล้วนนะครับ ได้มานะครับรวมทุกปีนะครับเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับอันหนึ่งอันเดียวกัน นะครับเพิ่นก็มีปัจจุปัจจัยไทยธรรม มีปัจจุปัจจัยไทยธรรมนะครับ มารวม กับพี่น้องบ้านเราล้อมนะครับ วัดศรีสว่างนะครับ ของสมาคมนะครับชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแล้วก็ มีจุ